สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Caster Engine นะครับ วันนี้นะจะมาพูดถึงการร่ายสกิล Arrow Storm นะครับ ซึ่งว่าจะร่ายเร็วร่ายช้าเนี่ยมีปัจจัยนะครับเหตุอะไรบ้างนะครับผม อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้อมูลของตัวสกิล Arrow Storm กันก่อนนะครับสำหรับสกิล Arrow Storm นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 10 เลเวลนะครับเลเวล 10 เนี่ยก็จะแรงที่สุดนะถึง 1,800% นะครับแล้วก็จะกินวงกว้างถึง 11x11 นะครับระยะเวลาในการร่ายนะครับก็คือจะอยู่ที่ 3.8 วินาทีนะครับแล้วก็เป็นระยะเวลาร่ายแบบแปรผันเท่านั้นนะครับก็คือ variable cast time ตัว fixed cast time ของสกิลนี้จะเป็น0นะครับ ส่วน cooldown นะครับ cooldown เนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับตามระดับเลเวลที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้ SP เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามระดับเลเวลเช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับเวลาเพื่อนๆใช้ก็มักจะใช้เลเวล 10 อยู่แล้วนะครับในการเคลียร์มอน นี่เดี๋ยวเราทำความเข้าใจในส่วนของตัว Fixed Cast Time แล้วก็ Variable Cast Time ก่อนนะครับ สำหรับการร่ายสกิลนะครับก็ของทั้งเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลของอาชีพใดนะครับมันจะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือ VCT หรือ Variable Cast Time นะครับระยะเวลาร่ายแบบแปรผันนะครับส่วนที่ 2 คือ FCT นะครับหรือ Fixed Cast Time นะครับก็คือระยะเวลาร่ายแบบคงตัวนะครับ Arrow Storm เนี่ยตัว FCT เนี่ยเป็น0อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมที่ทำการลด Fixed Cast Time ต่างๆนะครับก็จะไม่มีผลนะครับในการลดระยะเวลาร่ายของสกิลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหิน Off Fixed Cast นะครับหรือ Sacrament นะสกิลของ Bishop นะครับก็จะไม่มีผลต่อระยะเวลาร่ายของ Arrow Storm คราวนี้เราจะมาดูเฉพาะในส่วนของ VCT นะครับ Variable Cast Time มีด้วยกัน 2 กลุ่มนะครับที่จะสามารถลดระยะเวลาในการร่ายได้นะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะแยกกันนะเดี๋ยวเราจะมาดูก้อนแรกก่อนนะครับก็คือเรียกว่าเป็นก้อน stat นั่นเองนะครับถ้าเรามีค่ารวมของ DEX นะครับคูณ2นะครับบวก int เนี่ยเท่ากับ530นะครับก็จะทำให้ก้อนนี้เป็น1นะครับพอ square root 1ปุ๊บ1ลบ1ก็จะเป็น0นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีสกิลนั้นเนี่ยvariable cast time เท่าไหร่มันคูณ0นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นไร้หลอดนะครับก็คือไม่มีระยะเวลาในการร่ายนั่นเองครับหรือ นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะใส่ของสวมใส่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ด คอร์สต่างๆคอร์สฟ้าอะไรพวกนี้นะครับที่ลดระยะเวลาการร่ายแบบแปรผันนะครับหรือ VCT เนี่ยรวมกันได้100นะครับก็จะเป็น1ลบ1ก็เป็น0เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระยะเวลาร่ายของสกิล Arrow Storm เนี่ยที่มีแต่ VCT เนี่ยมันก็จะเป็น0นะครับทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันแยกกันนะครับมันรวมกันไม่ได้เช่น สมมุติว่าถ้าเราอัพ stat ให้ตัว stat เราเนี่ยลดร่ายไป 50% แล้วก็ไปหาของสวมใส่ให้ลดร่ายอีก 50% นะครับมันจะไม่ได้รวมกันโดยตรงนะครับมันจะเป็นไร้หลอดไม่ได้นะต้องทำอย่างก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราทำก้อนแรกของ stat 50 ก้อนหลังสวมใส่ 50 เนี่ยมันจะเป็น 50คูณ50 สุดท้ายเนี่ยมันจะได้1ส่วน4ก็คือ 25% เท่านั้นจะไปดูตัวอย่างกันนะครับ สำหรับตัวอย่างแรกนะครับก็จะเป็น Ranger นะครับที่อัพ DEX 110 INT 30 นะครับผลรวมของ DEX คูณ2รวมกับ INT เนี่ยก็จะอยู่ที่ 293 นะครับเมื่อเอาไปเข้าสู่ตัว VCT เนี่ยคูณกับ 3.8 วิของ Arrow Storm Level 10 นะครับจะทำให้ระยะเวลาในการร่ายเนี่ยเหลือประมาณ 1 วินาทีนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนร่ายเนี่ยมันจะช้าเร็วประมาณไหน feeling ประมาณไหนนะครับ ก็ยังถือว่าช้าอยู่แบบนี้ก็ยังโดนขัดร่ายได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ Sound Amp เข้าไปสักข้างหนึ่งนะครับดูว่าจะร่ายเร็วขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ โอเคใส่ Sound Amp ไปข้างหนึ่งนะครับก็เมื่อกี้ถ้าร่ายประมาณ1วิเนาะอันนี้ก็จะได้ลดอีกประมาณ 50% นะครับก็จะเหลือประมาณครึ่งวิครับ โอเคก็ถือว่า Sound Amp เนี่ยช่วยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ยิ่งเนี่ยถ้าเราใส่คอร์สฟ้านะครับในส่วนโล่แล้วก็ส่วนเสื้อครบเซตเนี่ยเราจะได้อีก 20% นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ถือว่าเร็วเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครๆที่มีคอร์สฟ้านะครับผมแล้วก็อัพ status แรกๆใช้ Sound Amp เนี่ยก็ถือว่าสามารถเก็บเลเวลได้สบายแล้วครับสำหรับตัวอย่างที่2นะครับจะเป็น Ranger นะฮะที่อัพ DEX กับ INT ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผลรวมของ DEX คูณ2บวก INT เนี่ยก็มากกว่า 530 นะครับเมื่อเรา skill พวก Improve Concentration หรือว่า Focal Eye ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ไลท์หลอดจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ ไม่มีหลอดนะก็ลง Arrow Storm ก็ลงไปเลย โอเคครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะให้เพื่อนๆสามารถตัดสินใจในการอัพ status ต่างๆหรือของสวมใส่นะครับในการลดระยะเวลาการร่ายของ Arrow Storm ได้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของเราดีที่สุดนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับก็อัพ stat แล้วก็เลือกสวมใส่ของเนี่ยให้เหมาะกับสไตล์ของเราถือว่าดีที่สุดครับก็วันนี้ Caster Engine ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ